มือถือเน้นเล่นเกมช่วงเริ่มต้นราคาไม่เกิน 5,000 บาท วันนี้ผมเลือกมาทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะครับ ต่างรุ่นต่างแบรนด์ มาดูรุ่นแรกเลยนะครับ กับ realme 9i สำหรับ realme 9i นะครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ต้นปี 2022 นะครับผม ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับลดราคาลงมาแล้วนะครับ ยังมีขายอยู่นะครับ ทุกคนมือหนึ่งนะ เหลือเพียง 4,399 บาทเท่านั้นเองนะครับ ดอกจันมีได้หนึ่งว่าราคาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ตามจังหวะของแต่ละเว็บไซต์ บอกเลยว่าราคานี้นะครับผมให้สเปคมาอย่างจัดเต็มนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่อยากได้มือถือที่สวยนะครับผม กล้องสวย CPU แรง แบตอึดชาร์จเร็ว จอลื่นอีกนะครับผม คุ้มๆไปเลยรุ่นนี้ มาดูสเปคคร่าวๆของ realme 9i กันนะครับ ตัวนี้จะให้เป็นหน้าจอ IPS LCD นะครับ ความลื่นไหลถึง 90 Hz ขนาดหน้าจอ 6.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus มีกระจกกันรอยมาให้ด้วยนะครับ เป็นแบรนด์ Dragon Tail Pro Glass นั่นเอง ไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะรันเป็น OS ไหนแล้วนะครับ ถ้าใครใช้อยู่เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกัน CPU นะครับ ชิปเซตเป็น Snapdragon 680 แบบ 4G นะครับทุกคน ซึ่งในราคานี้คุณจะได้แรมที่4 กิกความจุที่ 64 กิกนะครับ แน่นอนว่าจะทำให้คุณเนี่ยใช้งานได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้น เพราะว่า CPU แรงระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมชอบความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไปของ MediaTek มากกว่านะครับ ตั้งแต่ G95 G96 G99 เนี่ยจะรู้สึกว่ามันใช้งานทั่วไปได้ลื่นกว่า แต่ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยพอ test ออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผมขึ้นอยู่กับขนาดหน้าจอด้วยนะครับ ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ กล้อง 3 เลนส์นะครับ ใส่มาให้สูงสุดที่ 50 ล้านพิกเซล ถ่ายรูปออกมาได้สวยแน่นอนนะครับ กล้องหน้า 16 ล้าน ใส่ลำโพงคู่มาให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ แบต 5,000 นะครับ ชาร์จเร็วอีก 33 วัตต์ คุณจะไปหาได้ที่ไหนนะครับผม ราคาไม่เกิน 4,400 บาทนะครับ ตอนนี้มันโคตรสุดจริงๆนะครับรุ่นนี้ รุ่นที่ 2 Redmi 10c รุ่นนี้ก็สเปคคานตามกันมากับ realme 9i เลยนะครับ ตอนนี้ราคาก็ถูกมากๆนะครับ เพียงแค่ 4,299 บาทเท่านั้นเอง เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทำเอาใจสาวก Snapdragon นะครับ ใส่ Snapdragon 680 มาเช่นกัน เหมาะสำหรับคนที่อยากได้มือถือที่ดีไซน์สวยนะครับ สเปคแรง แบตอึด มีชาร์จเร็วในราคานี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆ มาดูสเปคคร่าวๆของ redmi 10c กันนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นหน้าจอ IPS LCD นะครับ ความลื่นไหลของหน้าจอเนี่ย 60 Hz ธรรมดาทั่วไปนะครับ ความกว้างที่ 6.1 นิ้ว ความละเอียดที่ HD+ มีกระจก Corning Gorilla Glass ใส่มาให้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่า CPU เป็น Snapdragon 680 นะครับ เร็วแล้วก็แรงนะครับ เล่นเกมได้อย่างดีเช่นกัน กล้อง 2 เลนส์นะครับ สูงสุดที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะเป็นกล้องที่สวยระดับหนึ่งนะครับผม สวยพอประมาณนะครับ เหมือนกับ realme 9i เลย แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์นะครับผม กับราคาประมาณ 4,000 ต้นๆ เท่านั้นเนี่ยรุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ได้ CPU ตัวเดียวกันด้วยนะครับ แต่ก็จะมีสเปคบางอย่างนะครับที่อาจจะสู้ realme 9i ไม่ได้อย่างเช่น ตัวระบบชาร์จเร็วนั่นเองนะครับ แต่ก็จริงๆแล้ว 18 วัตต์เนี่ยก็ไม่ได้ชาร์จช้าจนเกินไปนะครับ 1 เท่าตัว ประมาณนั้นนะครับ รุ่นที่ 3 Infinix Hot 20 ถือว่าเป็น 1 รุ่นที่สเปคดีมากๆในคลิปนี้อีกเช่นกันนะครับ ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ 4,699 บาทนะครับ ยังไม่เกิน 5,000 นะทุกคน เป็นรุ่นที่ co กับเกม Free Fire นะครับ ใครเป็นสาวกเกมนี้เนี่ยก็ต้องจัดรุ่นนี้เลย เหมาะสำหรับคนที่อยากได้มือถือจอใหญ่นะครับ เพราะว่าจอเนี่ยใหญ่ที่สุดในคลิปนี้แล้วนะครับผม สเปคก็อาจจะไม่แรงเท่า Snapdragon 860 นะครับ แต่ว่าก็ได้จอลื่นๆมานะครับ แบตอึดนะครับ กล้องสวย มีระบบชาร์จเร็วมาให้ด้วย แต่ถามว่าในคลิปนี้เนี่ยก็ยังยกให้ realme 9i อยู่นะครับผมก็มันลดราคาลงมาสักขนาดนั้นอ่ะ มาดูสเปคคร่าวๆของ infinix hot 20 กันนะครับผม ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ IPS LCD นะครับ ความลื่นไหล 90 Hz ขนาดความกว้างของหน้าจอที่ 6.82 นิ้ว ใหญ่ที่สุดในคลิปนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ความละเอียด HD Plus นะครับ Android เวอร์ชัน12 นะครับผม คงจะไม่มีเวอร์ชัน13 แน่นอนนะ แล้วก็เล่นเกมได้อย่างลื่นๆเลยนะครับ กับ MediaTek Helio G85 รุ่นนี้ราคานี้นะครับ ให้แรมมาที่4 GB ความจุที่ 128 GB นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ให้ความจุมาเยอะมากๆนะครับผมสำหรับตัว Helio G85 เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้แรงเท่ากับตัว Snapdragon 680 นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาไปอยู่กับหน้าจอ HD เนี่ยทำให้การประมวลผลกราฟิกเนี่ยไม่ต้องทำถึง Full HD ใช่ปะเพราะฉะนั้นความแรงในการเล่นเกมเนี่ยก็จะพอๆกับตัว redmi 10c นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้า redmi 10c เนี่ยเป็นหน้าจอ Full HD จำได้หรือเปล่า กล้องนะครับ 2 เลนส์สูงสุดที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายรูปออกมาได้สวยงามเช่นกัน กล้องหน้าที่ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นรุ่นที่ใส่ลำโพงคู่มาให้ด้วยนะครับ แบตเนี่ยให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ใส่ชาร์จเร็วมาด้วยที่ 18 วัตต์นะครับผมสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็ใครเป็นสาวก Free Fire นะครับก็ต้องจัดรุ่นนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเล่นเกมนี้ได้อย่างลื่นจริงๆนะครับ เหมือนแบบ optimize มาให้เล่นได้อย่างลื่นๆนะครับผมสำหรับเกม Free Fire ซึ่งสเปคโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมาะสมกับราคามากๆแล้วเช่นกันนะครับผมแต่โอเค รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับผมกับรุ่นที่ 4 กับ poco m5s ต้องบอกว่าเป็นตัวตึงอีก 1 รุ่นเลยนะครับในคลิปนี้ ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ 4,699 บาทนะครับเท่ากับ Infinix Hot 20 เลยนะครับ ต้องบอกอีกทีหนึ่งนะครับว่าราคามันมีขึ้นลงนะทุกคนมันมีช่วงแฟลตบ้าง มันมีแบบว่าปรับขึ้นลงตามทั่วไปอะเวลาเราซื้อของออนไลน์ เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่เน้นกล้องนะครับ เพราะว่ากล้องให้มาถึง 4 เลนส์ด้วยกันเลยนะครับ ครบทุกสถานการณ์ไปเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นรุ่นที่ให้จอ OLED มานะครับ ไม่มีใน 3 รุ่นแรกแน่นอนนะครับ เป็นจอที่สู้แสงนะครับ สีสดนะ สายเกมเนี่ยก็ไม่แพ้กันนะครับผมที่สำคัญเนี่ยให้ลำโพงคู่มาอีกต่างหากนะครับ เรียกได้ว่าให้มาครบแบบว่าอาจจะเบียด realme 9i จมเลยหรือเปล่า ก็ไปดูสเปคกันคร่าวๆนะครับสำหรับตัวหน้าจอของรุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นจอ AMOLED นะครับ ก็มีความสว่างที่สามารถ peak ได้ถึง 1,100 nits เลยนะทุกคนทำให้หน้าจอเนี่ยมันสว่างมากแล้วมันก็สู้แสงเยอะกว่าหลาย ๆ รุ่น มากๆด้วยนะครับในงบไม่เกิน 5,000 บาท และที่สำคัญรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับรุ่นอื่นไม่มีนะ แต่ว่ากันน้ำเนี่ยคือกันน้ำสาดนะทุกคนกันน้ำฝนตกอะไรแบบนี้นะ ไม่ใช่แบบเอาลงไปจุ่มน้ำอย่างนี้ไม่ได้นะครับหน้าจอมีขนาดความกว้างที่ 6.43 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับ ใส่ Corning Gorilla Glass เวอร์ชัน3 มาให้ ชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะครับ เรื่องของการเล่นเกมให้มาเป็น MediaTek Helio G95 นะครับ ถือว่าแรงนะครับผม อาจจะมีความร้อนที่มากกว่าตัว Snapdragon 680 อยู่เล็กน้อยนะครับผมก็เลือกเอานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับคะแนนผลทดสอบนะครับผมตัว G95 เนี่ยจะมีความแรงของตัว GPU นะครับในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยเยอะกว่าตัว Snapdragon 680 อยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าเวลาเอามาเล่นเกมจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นนะครับ ในราคานี้คุณจะได้แรมที่4 กิกความจุที่ 64 กิกนะครับ กล้องนะครับ อย่างที่บอกไปว่าให้มาอย่างครบครันเลยนะครับ 4 เลนส์สูงสุดที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเป็นรุ่นเดียวในคลิปนี้เลยนะครับ ที่ใส่เลนส์ Ultra Wide มา และยังถ่ายวิดีโอ 4K ได้ด้วยนะครับ เฮ้ย <laughs> มันโหดจังอะรุ่นเนี้ยกล้องหน้า 13 ล้านนะครับผมใส่ลำโพงคู่มาให้ แบต 5,000 ชาร์จเร็ว 33 วัตต์นะครับ ถ้าเกิดว่าจากสเปคที่ผมพูดไปเนี่ย คือสเปคมันกินขาดตัว realme 9i อยู่แล้วแน่นอนนะครับผม ทั้งจอสวยกว่าทั้ง CPU ที่แรงกว่า และส่วนตัวเนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าชอบ CPU MediaTek มากกว่านะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันใช้งานลื่นกว่าในช่วง rate ประมาณนี้นะ ไม่รวมถึง rate แบบราคาสูงๆนะครับ มันทำออกมาได้ดีอะถึงอาจจะร้อนกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ กล้องครบครันมีลำโพงคู่แบตอึดนะครับ ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ โอ้โห มันครบมากๆนะครับผมสำหรับ POCO ในรุ่นนี้กับราคาแบบ 4,699 บาทนะครับ ราคานี้คุณได้สเปคประมาณนี้มันหายากแล้วนะ แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าทุกคนชอบรุ่นไหนเนี่ยก็ซื้อรุ่นนั้นนะครับ ชอบดีไซน์แบบไหน ชอบสเปคแบบไหน ชอบอะไรเน้นแบบไหนมากกว่านะครับผม ก็อย่างที่บอกไปว่าตัว poco m5s เนี่ยอาจจะสเปคหลาย ๆ อย่างเนี่ยดูดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความจุ 128 เนี่ย ก็ต้องไปเลือก Infinix Hot 20 ถูกปะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้จอ OLED ก็มา POCO นะครับ หรือถ้าเกิดอยากได้ความเร็วในการชาร์จ 33 วัตต์นะครับ ก็ไปเลือก realme หรือว่า POCO ก็ได้นะครับ ราคาเท่านี้เนี่ยมันเอาสเปคทุกอย่างมาอัดรวมกันไม่ได้นะครับ เห็นไหมมันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ชอบ รุ่นที่ผมแนะนำเนี่ยก็กดไลค์กดหัวใจให้ผมนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย